สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาคุยกันทักทายกันนะคะกับพี่นุ่น วันนี้พี่นุ่นจะมาให้กำลังใจกับทุกคน ถ้าใครที่กำลัง หมดพลังในตัวเอง หมดกำลังใจนะคะ ขออภัยนะคะพี่นุ่นนั่งขอนั่งแบบสบายๆ เพราะว่าทำงานอยู่บ้าน <coughs> คือบางครั้งค่ะเราอาจจะหมด หมดพลัง หมดกำลังใจ อาจจะมีความรู้สึกเฉยๆไม่อยากได้ไม่อยากทำอะไร มันเป็นอารมณ์แบบเบื่อๆเขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะ จิตซึมนั่นเองค่ะคือจิตซึมนี่จะ มีความรู้สึก เฉยๆไม่อยากได้ ไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไรคือพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ชีวิตก็จะอยู่เรียบๆง่ายๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ ก็แล้วแต่ ความคิดของแต่ละคนนะคะ เพราะว่าสภาวะจิตแบบนี้เราจะ ไม่สามารถไปดึงดูดความสำเร็จนั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากจะมีพลัง เราอยากจะสำเร็จนะคะ เราต้อง มีพลังให้กับตัวเอง พลังนี่มันก็คือพลังกาย คือกายของเราต้องเป็นกายที่ไม่อ่อนแอ คืออาจจะออกกำลังกายอาจจะดูแลสุขภาพให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคือไม่เจ็บไม่ป่วยนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะมันก็เป็นพลังด้านกาย ส่วนพลังด้าน ข้างนอกอาจจะเป็น ประสาทสัมผัส ทั้งห้า ตาอาจจะมอง สิ่งสวยๆงามๆแล้วเรามีความสุขแบบนี้ค่ะหู ก็คือเสียงอาจจะเปิดเพลงเสียงเพลงเพราะๆที่ทำให้เรามีความสุขคือมันเป็นการกระตุ้น ให้จิตใจของเรามีพลังนั่นเองค่ะ หรืออาจจะเป็นกลิ่น ก็อาจจะเป็นกลิ่นน้ำหอมน้ำหอมกลิ่น น้ำมันหอมระเหยอะโลเวล่าแบบนี้ค่ะ คือมันจะทำให้เรามีความสุขคือเราต้อง เพิ่มพลังให้กับตัวเองนะคะมันถึงจะ สามารถดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ถ้าเรามีภาวะที่ซึม ซึมคือเฉยๆกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่อยากได้ไม่อยากดีพอใจแค่นี้ชีวิตเราก็จะ อยู่แค่นี้นะคะมันจะไม่ไปไหน ถ้าเราฝันเราอยากได้ เราอยากได้เงินจำนวนหนึ่งอยากได้รถ อยากได้งานที่ดีกว่านี้ แต่ถ้าเราอยู่ในสภาวะจิตซึมแบบนี้ค่ะเราจะไม่สามารถ เปลี่ยน เหตุการณ์ให้มันดีขึ้นได้ เพราะเราดึงดูดสภาวะที่เป็น จิตซึมๆไม่กระตือรือร้นไม่มีความสุขนั่นเองค่ะ ชีวิตก็จะเป็นคนเหมือนสังกะตายแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยาก เพิ่มพลังให้กับตัวของเรา เราก็ต้อง ไปดูสิ่งสวยงาม ไปฟังเพลงที่มันเพราะพริ้วหรืออาจจะไป อ่า เรียกอะไร นั่งสมาธิ ออกกำลังกาย ออกไปเต้นออกไปทำอะไรก็ได้ค่ะคือ ให้พลังให้ให้กายเราค่ะมันมีแรงกระตุ้นในด้านความสุข เบิกบาน มันจะทำให้เรา ดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามาหรือความฝันก็ได้ความปรารถนาก็ได้ที่เราอยากได้ มันจะมีพลังมากกว่า อยู่ในสภาวะ ที่ซึมนั่นเองค่ะคือจิตสภาวะจิตซึม เฉื่อยชาไม่อยากได้ไม่อยากดีไม่อยากเด่น แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะคะสำหรับการที่เราอยากจะ สมหวังในสิ่งที่เราอยากได้อะไรก็ช่างเล็กๆน้อยๆที่เราฝันที่เราอยากได้อยากมี มันต้องดูที่สภาวะ จิตใจของเราด้วยค่ะสภาวะจิตใจสภาวะกายของเราด้วย มันต้องเป็นคนที่ร่าเริงเบิกบาน มีความสุข มันถึงจะดึงดูดได้ค่ะเพราะฉะนั้น วันนี้พี่นุ่นก็เอามาฝากแค่นี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะถ้าอยากจะ มีชีวิตที่มีความสุขเพิ่มขึ้นเราก็ต้องมาสำรวจสภาวะร่างกายแล้วก็ จิตใจของเรานั่นเองค่ะให้มีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า